อ่ะท่านผู้ชมฮะสำหรับใครที่กำลังคิดจะต่อเติมบ้าน อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าการต่อเติมบ้านเนี่ยบางทีมันไปกระทบกับเพื่อนบ้านด้วยนะ
อืม คือไม่ใช่ว่านึกจะต่อก็ต่อได้เลยนะ
อืม
เราต้องดูก่อนว่าการที่ต่อเติมเนี่ยต่อแบบไหนต่อลักษณะไหน
ครับ
แล้วเขามีกฎหมายนะว่าต่อแบบนี้ต้องขออนุญาต หรือต่อแบบนี้ไม่ต้องขอ
เออ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ กับทนายเจมส์ในช่วงของเรื่องบ้านน่าอยู่ค่ะ เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ถ้าอยากเรโนเวทบ้านหรือว่าต่อเติมอาคารมีกฎหมายอะไรที่เราควรจะต้องรู้บ้าง ไปถามทนายเจมส์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอครับเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับการสร้างบ้านหรือสร้างอาคารเนี่ยนะครับก็จะมีพรบควบคุมอาคารนะครับเป็นหลักแต่คราวนี้มีหลายคนสงสัยแหละว่าการรีโนเวทหรือการต่อเติมนะครับซึ่งเราขออนุญาตครั้งแรกไปแล้วอ่ะการรีโนเวทหรือการต่อเติมต้องขออนุญาตอีกเหรอนะครับกฎหมายบอกไว้เลยครับว่า ต้องขออนุญาตนะครับเนื่องจากการที่เราไปรีโนเวทหรือต่อเติมเนี่ยนะครับอาจส่งผลกระทบต่อผู้ที่อยู่อาศัยในอาคารหรือประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาได้เพราะนั้นการที่จะต้องไปขออนุญาตเนี้ยเขาจะต้องพิจารณาแบบต่างๆนะครับที่คุณจะรีโนเวทหรือต่อเติมนะครับว่าส่งผลกระทบต่อตัวอาคารไหมต่อโครงสร้างไหมส่งผลอันตรายต่อบุคคลอื่นหรือไม่นะครับอันเนี้ยกฎหมายก็บัญญัติไว้เลยว่าคุณจะต้องไปขออนุญาตนะครับการยื่นขออนุญาตก็จะต้องนะครับมีแบบแปลนนะครับมีวิศวกรควบคุมงานมีสถาปนิกนะครับมีผู้คุมงานต่างๆนะครับเพื่อจะไปขออนุญาตนะครับและเมื่อเจ้าหน้าที่นะครับอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่อบตเจ้าหน้าที่เทศบาล สำนักงานเขตนะครับจะพิจารณานะฮะเมื่อ แบบแปลนถูกต้องนะครับไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างนะครับหรือเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นก็จะอนุญาตให้ก่อสร้างหรือรีโนเวทหรือต่อเติมได้ครับ
แล้วถ้าเกิดอยากเรโนเวทหรือว่าต่อเติมมีแบบไหนบ้างไหมคะที่เราไม่ต้องไปยื่นขออนุญาตให้วุ่นวาย
โอ้คำถามดีมากครับเนื่องจากกรณีการรีโนเวทหรือต่อเติมนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยกฎหมายก็เปิดช่องว่าสามารถทำได้นะครับอย่างเช่นการเเพิ่มลดพื้นของแต่ละชั้นนะครับถ้าไม่เกินห้าตารางเมตรสามารถทำได้ไม่ต้องไปขออนุญาตให้วุ่นวายครับในส่วนของหลังคานะครับที่จะมีการเพิ่มหรือลดนะครับไม่เกินห้าตารางเมตรอย่างนี้ก็ขออ่าไม่ต้องไปขออนุญาตนะครับสามารถทำได้เลยนะครับในส่วนของโครงสร้างก็สามารถทำได้นะครับถ้าเป็นการใช้วัสดุแบบเดิมนะครับที่ไม่เพิ่มเติมน้ำหนักให้แก่โครงสร้างอย่างนี้ก็ทำได้นะครับหรือแม้แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในบ้านเองนะครับอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีน้ำหนัก ห้ามเกินนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเดิมครับเนื่องจากอาจจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างได้ดังนั้นถ้าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องขออนุญาตครับสามารถทำได้เลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทนายเจมส์นะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกับเราพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์เพิ่มช่องทางเพื่ออำนวยความสะดวกในการเรียกดูข้อมูลเงินฝากสำหรับลูกค้ากลุ่มนิติบุคคลกับบริการ จี เอช บี Corporate โดยสามารถใช้บริการผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคาร โดยมีขั้นตอนการใช้งานดังนี้ เข้าสู่ระบบ จี เอช บี Corporate ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สำหรับผู้ใช้งานที่ยังไม่เคยสมัครใช้บริการระบบ จี เอช บี Corporate ให้กดลงทะเบียนสมัครใช้บริการเพื่อรับทราบขั้นตอนการสมัครใช้บริการ และดาวน์โหลดแบบฟอร์มขอใช้บริการ จากนั้นกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน นำส่งแบบฟอร์มขอใช้บริการ และเอกสารประกอบการสมัคร ผ่านระบบไปยังสาขาที่มีบัญชีเงินฝาก โดยเลือกเพียง หนึ่ง สาขาเท่านั้น เมื่อธนาคารลงทะเบียนสำเร็จ ผู้ใช้งานจะได้รับอีเมลยืนยันการสมัครจากธนาคาร โดยต้องทำการยืนยันการสมัครผ่านทางอีเมลอีกครั้ง ล็อกอินเข้าสู่ระบบโดยใส่ Company ไอ ดี User ไอ ดี และ Password ในการล็อกอินครั้งแรก ระบบจะให้ผู้ใช้งานทำการกำหนดรหัสผ่านใหม่ ก่อนกลับเข้าสู่ล็อกอินเพื่อใช้งานในระบบอีกครั้ง เมื่อผู้ใช้งานทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้ว สามารถเรียกดูรายละเอียดข้อมูลบัญชีเงินฝากได้ทันที ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดคู่มือการใช้งานระบบ จี เอช บี Corporate ได้จากหน้าจอหลักของระบบ ระบบ จี เอช บี Corporate เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช Bank Call Center ศูนย์สอง หกสี่ห้า เก้าพัน หรือทุกช่องทางของธนาคารอาคารสงเคราะห์
ไหนๆเราพูดถึงธอสแล้วนะ
ค่ะ
ผมนำเสนอแบบนี้ดีกว่าเผื่อใครมีเงินก้อนเดี๋ยวจะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยนะฮะคือเงินก้อนเนี่ยปลอดภัย
ค่ะ
ไม่ต้องสวิงขึ้นลงเหมือนเราลงทุนในหุ้นใช่ไหมฮะหรือไปลงทุนในกองทุนเงินต้นเนี่ยอยู่ครบและได้ลุ้นรางวัลด้วยผลตอบแทนก็ดีนะฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
ต้องห้ามพลาดเลยครับกับสลากออมทรัพย์ธอสชุดพิมานมาศ plus เฟสสองนะฮะหน่วยหนึ่งเนี่ยห้าหมื่นบาทอายุสลากก็สองปีนะครับผลตอบแทนหน้าสลากจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะผมเชื่อว่าหลายคนที่ซื้อสลากออมทรัพย์ก็จะลุ้นเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ ค่ะ
ลุ้นรางวัลเนี่ยสูงสุดถึงสามล้านบาททุกเดือนเลยนะครับท่านผู้ชมฮะก็เท่ากับว่าเราซื้อสลากชุดหนึ่งเนี่ยได้ลุ้น
ยี่สิบสี่ งวด
ยี่สิบสี่ งวดครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ยังมีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวสามตัวสองตัวหนึ่งตัวนี่ก็มีโอ้โหอันนี้
อืม หนึ่งตัวด้วยค่ะ ทุกเดือน
ได้ลุ้นทุกเดือนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมฮะยกเว้นภาษีด้วยนะครับเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับดอกเบี้ยและเงินรางวัลด้วยครับเพราะฉะนั้นใครสนใจซื้อสลากออมทรัพย์ธอสนะครับก็ถามได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือว่าเข้าแอปก็ได้เนาะ
ค่ะ
จี เอชบี
ค่ะ
All Gen เดี๋ยวนี้โอแอปเขาหน้าตาดูรุ่นใหม่เลยอ่ะ
ค่ะ
ใช้งานได้ดีเลยนะครับหรือว่า จี เอช Bank Call Center ศูนย์ส อง หก สี่ ห้า เก้าพัน ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ